สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแชร์วิธีการทำกระทงจากใบตองนะคะ วันนี้จะเป็นกระทงนะคะสำหรับใส่ขนมนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยนะคะ วิธีทำนะคะ ตัดใบตองออกมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขนาดแล้วแต่ เราต้องการขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ ขนาดนี้ นะคะ ความกว้างนะคะ 21 เซนนะคะ แล้วก็ความยาวของใบตอง 21 เซนนะคะ เคล็ดลับของเรานะคะ ไม่ให้ใบตองฉีกนะคะ เราจะนำไป ลนไฟหรือว่านึ่งก่อนนะคะ หรือว่าตากแดดก็ได้นะคะ จะทำให้ใบตองอ่อนลงนะคะ เริ่มเลยนะคะ เราก็จะ พับมุมนะคะ พับมุมของใบตอง พับมุมนะคะ เข้ามาตรงกลางนะคะ 4 มุมเลยนะคะ เราทำการกดใบตองให้เป็นรอยก่อนนะคะ นี่ถ้าไม่กดนะคะ มันจะ ไม่เห็นรอยนะคะ เวลาพับใบตอง จากนั้นนะคะ พับด้านนี้เข้ามานะคะ แล้วก็ คลี่ออกนะคะ เราจะ พับอีกด้านหนึ่งนะคะ พับเข้ามา แล้วก็กดลงไปนะคะ คลี่ออกมานะคะ ด้านบนเราจะเห็นรอยพับนะคะ ด้านล่างนะคะ จะเห็นรอยพับ จากนั้นนะคะ มุมด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะ มุมด้านนี้นะคะ เราจะพับเข้ามานะคะ ให้มุมด้านนี้บรรจบกัน ให้รอยพับด้านนี้นะคะ บรรจบกันตรงนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ รอยพับตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ พับลงค่ะ เราจะใช้ไม้กัดหรือว่าเราจะใช้ แม็กก็ได้นะคะ เราจะทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ใช่เหมือนกัน
ค่ะ ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน ก็พับเข้ามา
爸爸，แกกินของพ่อ แกขอพ่อจิ้ม
จากนั้นนะคะ เราจะใช้ไม้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ตัดใบตองนะคะ รองไว้ด้านในด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ
นี่ เนี่ยทำเด็ก
ใส่ขนมเค้กหรือว่าขนมไทยก็ได้นะคะ น่ารักมาก